ครับ สบายดีพี่น้อง มาพบพ้อกันคือเก่าอีกเนาะมื้อนี้ มีงานเข้าอีกแล้ว หมู่เพิ่นให้มาซ่อมให้เพิ่นว่า เครื่องเล่นบลูทูธน้อยๆ เนาะ ตัวนี้เนาะ เพิ่นให้มาเบิ่งว่าซั่นพี่น้อง ชาร์จบ่ได้ว่าซั่น ชาร์จบ่เข้า บ่เข้าเต้ มันหลุดไปหมดแล้วเนี่ยเนาะ มันมีเสียงอยู่ข้างใน เนี่ย มันน่าจะหลุดอยู่ข้างใน เดี๋ยวบ่าวโก้จะแกะออกเบิ่งว่ามันยังพอใช้ได้บ่ นี่พี่น้องเนาะ ออกมาแล้ว มีส่ำนี้เองเนาะ เดี๋ยวบ่าวโก้จะแกะออกมา รื้อออกมาก่อน เบิ่งก่อน มันหลุดจั่งใดได้เนาะ บ่าวโก้ก็บ่มีเครื่องมือครบ มันจั่งแก้ไขได้ นี่เลย มันหลุดทั้งพวงไปเลยเนี่ย แล้วมันชาร์จบ่ได้เนาะ บ่าวโก้ก็บ่มีเครื่องมือพร้อม อันที่จริงมันต้องเครื่องเป่าลมร้อนน่ะ เพราะฉะนั้นบ่าวโก้จะบ่ใช้เลยชาร์จ ระบบชาร์จเนาะ คือจะใช้แบบ เอาแบบนี้เลย ไอ้ที่ชาร์จโทรศัพท์นี่เลยพี่น้อง ง่ายๆ เลยเนาะ บ่าวโก้จะตัดเลย ตัดปลายมาเนี่ย เอาบวกลบมาต่อใส่เลย เข้าเป็นแทนแบตเลยพี่น้อง ต่อตรงเลยเนาะ เดี๋ยวบ่าวโก้จะเฮ็ดแบบนั้นเอาเลย เฮาไปรับเบิ่งรับชมกันเลย ว่ามันจะสามารถใช้ได้บ่ ถอดออกเลย แบตบ่จำเป็นเนาะ เฮาบ่มีตัวชาร์จแล้ว บ่าวโก้ก็จะมาตัดสาย USB นี่เลยเนาะพี่น้อง ตัดถิ่มเลย สิเอาแต่ไฟบวกไฟลบ ต่อเข้าเลย บ่ต้องใส่แบตเนาะ ตัดเลย หมับเข้าให้ นี่ สังเกตนะพี่น้อง สีแดงอาจจะเป็นบวก สีขาวอาจจะเป็นลบพี่น้อง ก็ขอดไว้กันเนาะ กันหลุด เรียบร้อยนะพี่น้อง ในการบักกี้ไว้เรียบร้อยเนาะ ใส่ไปเรียบร้อย เนี่ย เฮาบ่ต้องใส่แบตเลยบัดตอนนี้ ทีนี้กะเฮาประกอบเข้าไปเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ฝาปิด ปิดบ่ได้เนาะ มันติด เดี๋ยวบ่าวโก้ก็จะเอาหม่องนี้ออกเลยเนี่ย แกะออกเลย อันนี้ ตัดออกเลยเนาะ ต่อไปเฮาไปทดสอบเบิ่งเลยว่าได้บ่ เสียบปลั๊กเข้าไปเลยเนาะ ขั้นแรก มาเปิดเลยเนาะ บาดตานี่ ปุ่ม power มับเข้าให้ ป๊า สຽงจะแม่นว่าม่วนแหม เอาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวโก้ก็จะมาค้นหาบลูทูธก่อน เปิด
The Bluetooth device is connected successfully.
มาแล้ว กะเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ในการ DIY แบบต่อแบบหัวชาร์จโทรศัพท์เลยเนาะ ไฟ 5 โวลต์ เข้าตรงเลย เฮาบ่ต้องชาร์จแบตเลย ใช้ได้อยู่เนาะ แต่ข้อเสียพี่น้องก็คือ ถ้าบ่มีไฟบ้านแล้วเฮาก็บ่สามารถใช้ได้เนาะ เดี๋ยวบ่าวโก้ก็จะมาทดสอบลองใส่ power bank เนาะ ว่าได้บ่พี่น้อง
Device is connected
ใช้ได้เนาะ ลองเปิดเพลงเบิ่ง สຽงลง สຽงขึ้น เรียบร้อย ใช้ได้เนาะ แบบบ่ต้องใช้แบตเลย คือต่อตรงเลย คือต่อตรงเลยพี่น้อง สำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ สิ่งสำคัญอย่าลืมกดติดตามให้บ่าวโก้แหน่เด้อ ช่องบ่าวโก้ DIY แหน่ พอเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้บ่าวโก้ขอกล่าวคำว่าสบายดี แล้วก็สวัสดีคือเก่าพี่น้อง ไปแล้วเด้อ